สวัสดีค่ะ ชื่อจิรากรเจริญเท้าค่ะ ชื่อเล่นป้อมค่ะ เป็นพนักงานโรงงานเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ปวดหลังแล้วก็ บั้นเอวแล้วก็ ชาที่ปลายเท้าค่ะ ตอนนั้นคิดว่าเป็นปวดกล้ามเนื้อปกติ นึกว่าเป็นผลกระทบจากการทำงานที่เราต้องยืนต้องเดินบ่อยๆ ก็เลยไปหาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ ให้ยาคลายกล้ามเนื้อปกติค่ะ ก็ทานอันเนี้ยก็ทานปกติ แต่เนี้ยวันหนึ่งมันมันไม่ใช่ค่ะ ก็คือเดินเดินได้แค่สิบเมตร เดินต่อไม่ได้ค่ะ เพราะมันชา มันชาที่ปลายเท้า แล้วก็ปวด ต้องหยุดพักก่อน แล้วค่อยค่อยเดินอีกระยะหนึ่ง มันเดินต่อไม่ได้ ค่ะ ก็เลยไปหา คุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็น เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นประสาทอย่างนี้ค่ะ เขาก็เลยทำเรื่องส่งตัวไปที่แผนก รักษากระดูกค่ะ ก็เลยไปตรวจรักษากระดูกอยู่ประมาณเดือนครึ่ง ทานยาก็ไม่ดีขึ้น คุณหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ คุณหมอโรคนิ่วเขาก็เลยบอกว่าเป็นนิ่วในไต ขนาด สามจุดห้า เซน แล้วก็มีเม็ดเล็กรอบๆอีกประมาณห้าเม็ด คุณหมอแนะนำว่าให้ผ่าตัด เพราะว่านิ่วมันมีขนาดขนาดใหญ่ค่ะ ไม่สามารถไอ ทานยาสลายได้เขาบอกเงี้ย พอรู้ว่าผ่าปุ๊บคิดถึงพ่อถึงแม่ เพราะว่าเราเป็นลูกคนโตค่ะ ก็คือยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะตาย ก็เลยบอกว่า ถ้าฉันจะตายขอให้ตายทีหลังพ่อกับแม่ พอมาเจอผลิตภัณฑ์ พอลิตินมีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำให้ทานตัวนี้ ตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจทานค่ะ เพราะว่าด้วยเราที่ทำงานโรงงานเนาะ ราคามันค่อนข้างสูง ก็ไปศึกษาก่อน ไปศึกษา เออเห็นคนอื่นเขาก็หาย เราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น ก็เลยเปิดใจทาน พอเปิดใจทาน เซตแรกค่ะ ก็ไม่ถึงไม่ถึงเดือนเห็นผลเลยแค่อาทิตย์เดียวก็รู้ว่า อาการที่ชาที่เป็นอยู่มันมันดีขึ้น จากยืนแค่ยืนล้างล้างถ้วยปกตินะคะ ล้างต่อไม่ได้นะคะ ยืนนานแค่แค่ล้างล้างจานปกติเนี่ย เราต้องหยุดค่ะ หยุดหยุดพักแล้วค่อยล้างต่อเพราะมันชาค่ะ พอทานผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมันดีขึ้น ปัจจุบันก็ ไม่ได้ผ่าตัดค่ะ ก็ยังทานผลิตภัณฑ์นี้อยู่ แต่ว่า ทานน้อยลง เพราะจากอาการเรามันดีขึ้นก็ลดปริมาณลงค่ะ